สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Channel จะพาทุกคนไปบุกกองทัพเพื่อทำความรู้จัก กับ 10 อันดับกองทัพที่มีแสนยานุภาพมากที่สุดในโลก โดยเป็นการจัดอันดับของสถาบันวิจัยหลักทรัพย์ Credit-Suisse เมื่อปี 2560 การจัดอันดับครั้งนี้จะเน้นไปทางเชิงปริมาณของแสนยานุภาพ มากกว่าคุณภาพของการฝึกฝนหรืออาวุธที่มีนะครับ โดยจะให้น้ำหนักกับปริมาณกำลังพล 5% รถถัง 5% เฮลิคอปเตอร์จู่โจม 15% เครื่องบินรบ 20% เรือบรรทุกเครื่องบิน 25% เรือดำน้ำ 25% ซึ่งก่อนจะรับชมนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel ด้วยนะครับ เพื่อนครับ ถ้าคุณรักช่องนี้คุณชอบคลิปนี้เราคือเพื่อนกัน ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ากองทัพที่มีแสนยานุภาพที่น่ากลัวที่สุด จะมีประเทศไหนกันบ้าง อันดับที่ 10 ตุรกี งบประมาณ 18,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 637,000 ล้านบาท กำลังพล 410,500 นาย รถถัง 3,778 คัน เครื่องบินรบ 1,020 ลำ เรือดำน้ำ 13 ลำ กองทัพตุรกีเป็นหนึ่งในกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศที่ตั้งขึ้น อยู่ในพื้นที่ตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แม้ว่าจะยังไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ก็มีเรือดำน้ำจำนวนมาก โดยเฉพาะรถถังเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกองทัพเลย อันดับที่ 9 สหราชอาณาจักร งบประมาณ 60,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 2 ล้านล้านบาท กำลังพล 146,980 นาย รถถัง 407 คัน เครื่องบินรบ 936 ลำ และเรือดำน้ำ 10 ลำ โดยประเทศอังกฤษนอกจากจะมีชื่อเสียงในด้านฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและดนตรีเฮฟวี่เมทัลอันเลื่องชื่อแล้ว กองทัพอังกฤษเองนั้นมีแผนที่จะตัดลดงบประมาณกลาโหมของตัวเองลงถึง20%แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมประเทศอังกฤษนั้นก็ยังส่งทหารไปทำสงครามตามเขตพื้นที่ต่างๆ ทั่วโลกอยู่เหมือนกัน อีกทั้งเร็วๆนี้อังกฤษก็กำลังจะปล่อยเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ โดยมีนามว่า HMS Queen Elizabeth หรือ Her Majesty Ship Queen Elizabeth ลงน้ำอีกด้วยนะครับ อันดับที่ 8 อิตาลี งบประมาณ 34,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 1.2 ล้านล้านบาท กำลังพล 320,000 นาย รถถัง 586 คัน เครื่องบินรบ 760 ลำ เรือดำน้ำ 6 ลำ โดยดินแดนรองเท้าบูทและแฟชั่นอย่างอิตาลีนั้นติดอยู่ในอันดับที่ดีจริงๆ เพราะอิตาลีมีเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่อีก 2 ลำ และมีเรือดำน้ำที่ไซส์ใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่อง และยังมีกองทัพเฮลิคอปเตอร์จู่โจมอีกจำนวนหนึ่งอีกด้วย อันดับที่ 7 เกาหลีใต้ งบประมาณ 62,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 2.2 ล้านล้านบาท กำลังพล 624,465 นาย รถถัง 2,381 คัน เครื่องบินรบ 1,412 ลำ และเรือดำน้ำทั้งสิ้น 13 ลำ แม่เลขสวยจริงๆ โดยกลับมาที่ฝั่งเอเชียของเรากันบ้างหลังจากที่เสียอันดับให้กับยุโรปไปซะนาน โดยดินแดนกิมจิอย่างเกาหลีใต้มีกองทัพที่ค่อนข้างจะใหญ่ ผู้ชายทุกคนที่มีสัญชาติเกาหลีจะต้องไปเกณฑ์ทหารทุกคนไม่มีข้อยกเว้น เพราะต้องเผชิญกับความขัดแย้งกับคู่อริตลอดกาลอย่างเกาหลีเหนืออยู่ตลอด แม้กองทัพจะใหญ่มากแล้ว แต่ก็ยังมีกองทัพพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาช่วยหนุนหลังอีกแรง อีกทั้งเกาหลีใต้ยังได้ชื่อว่ามีกองทัพอากาศที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 6 ของโลกอีกด้วยแม่เรียกได้ว่านอกจากเคป๊อปและกิมจิแล้วเนี่ย กองทัพอากาศของเขาก็ไม่ใช่ขี้ๆเช่นกันนะครับสำหรับเกาหลีใต้ อันดับที่ 6 ฝรั่งเศส งบประมาณ 62,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 2 ล้านล้านบาท กำลังพล 202,761 นาย รถถัง 423 คัน เครื่องบินรบ 1,264 ลำ และเรือดำน้ำอีก 10 ลำ โดยกองทัพแห่งดินแดนน้ำหอมฝรั่งเศสนะครับผม แม้จะไม่ได้เน้นที่ปริมาณแสนยานุภาพ แต่ก็เป็นกองทัพที่มีการฝึกฝนที่ดีเยี่ยม และที่สำคัญเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นชาลเดอโกยังติดอันดับที่ 6 ของเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยปกติแล้วฝรั่งเศสมักจะส่งกองทัพไปรักษาสันติภาพแถวแถวแอฟริกา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นอาณานิคมเก่าของฝรั่งเศสเมื่อสมัยโบราณ เพื่อช่วยเหลือภารกิจหลายอย่าง รวมทั้งสร้างเสถียรภาพให้กับรัฐบาลในแถบนั้นอีกด้วย อันดับที่ 5 อินเดีย งบประมาณ 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 1.8 ล้านล้านบาท กำลังพล 1,325,000 นาย รถถัง 6,464 คัน เครื่องบินรบ 1,905 ลำ เรือดำน้ำ 15 ลำ ซึ่งเห็นจากจำนวนกำลังพลเนี่ยนะครับผม ก็จะเดาได้ว่าอินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกองทัพใหญ่ที่สุดในโลก มีกำลังพลเป็นจำนวนมาก เป็นรองเพียงแค่บิ๊กเบิ้มอย่างจีนและสหรัฐเท่านั้น ซึ่งนอกจากนี้อินเดียยังมีอาวุธนิวเคลียร์ด้วย และสาเหตุที่อบังสายโหดนั้นต้องมีแสนยานุภาพมากมายขนาดนี้ เป็นเพราะว่าบริเวณชายแดนทหารอินเดียมักจะปะทะกับทหารของปากีสถานอยู่เรื่อยๆ อีกทั้งอินเดียยังมีพรมแดนติดกับประเทศต่างๆ ถึง 7 ประเทศด้วยกันนะจ๊ะนายจ้า อันดับที่ 4 ญี่ปุ่น ขัดงบประมาณ 41,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 1.5 ล้านล้านบาท กำลังพล 247,173 นาย รถถัง 678 คัน เครื่องบินรบ 1,613 ลำ และเรือดำน้ำ 16 ลำ โดยในรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นนั้นบัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่า ประเทศนั้นจะมีกองทัพไม่ได้ ญี่ปุ่นนั้นจึงมีเพียงกองกำลังป้องกันตนเอง ซึ่งอันที่จริงก็มีสถานะเหมือนกองทัพนั่นแหละ แม้จะไม่ใหญ่เท่าประเทศอื่นๆ แต่ในเรื่องความทันสมัยและเทคโนโลยีเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยกินขาดเรียกว่าไว้ใจได้เลย นอกจากจะมีเรือดำน้ำตั้ง 16 ลำ และมีเรือบรรทุกเครื่องบินอีก 4 ลำ และมีกองทัพเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลก รองจากจีน รัสเซีย และสหรัฐอเมริกา อันดับที่ 3 จีน งบประมาณ 216,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 7.6 ล้านล้านบาท กำลังพล 2,333,000 นาย รถถัง 9,150 คัน เครื่องบินรบ 2,860 ลำ เรือดำน้ำ 67 ลำ และมาถึงมหาอำนาจด้านแสนยานุภาพตัวจริงในเอเชียกันบ้างนะครับผมอย่างประเทศจีน โดยจีนเป็นกองทัพที่มีกำลังพลมากที่สุดในโลก แถมกองทัพยังโตวันโตคืน พัฒนาเร็วมากจากเดิมที่เป็นลูกค้าซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ ตอนนี้จีนได้ล้ำไปอีกขั้นด้วยการผลิตเอง พร้อมกับเทคโนโลยีภายในประเทศ อีกทั้งยังมีกองทัพเรือดำน้ำใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาอีกด้วย อันดับที่ 2 รัสเซีย งบประมาณ 84,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 3 ล้านล้านบาท กำลังพล 766,055 นาย รถถัง 15,398 คัน เครื่องบินรบ 3,429 ลำ และเรือดำน้ำอีก 55 ลำ แน่นอนว่าอันดับที่ 2 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพญาหมีขาวอย่างรัสเซีย จุดเด่นคือ กองกำลังรถถังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และกองทัพเรือดำน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก โดยทางรัสเซียนั้นประกาศว่าจะตัดงบประมาณกลาโหมลงมาเป็นระยะเวลา 3 ปี คือตั้งแต่ปี 2560 ถึงปี 2562 แต่เรื่องสงครามในประเทศซีเรีย ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดให้การสนับสนุนรัฐบาลของประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดที่เป็นขั้วตรงข้ามกับกองกำลังฝ่ายกบฏ ซึ่งมีสหรัฐอเมริกาคอยหนุนหลังนั่นเอง และอันดับที่ 1 จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพญาอินทรีสหรัฐอเมริกา งบประมาณ 601,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 21 ล้านล้านบาท กำลังพล 1,400,000 นาย รถถัง 8,848 คัน เครื่องบินรบ 13,892 ลำ และเรือดำน้ำอีกทั้งสิ้น 72 ลำ อันดับนี้นะครับผมก็คืออันดับหนึ่งโดยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีงบประมาณกลาโหมรวมกันแล้วมากกว่า 9 ประเทศที่เหลือซะอีก โดยอเมริกานั้นยังมีเรือบรรทุกเครื่องบินอีก 10 ลำ เป็นแหล่งผลิตอาวุธให้กับประเทศอื่นๆ แถมเหล่าเครื่องบินรบและอาวุธที่ครอบครองอยู่นั้น ก็มีเทคโนโลยีที่โคตรจะล้ำยุคล้ำสมัย รวมทั้งยังเป็นมหาอำนาจที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เยอะที่สุดอีกด้วย เรียกได้ว่าสมกับเป็นประเทศแห่งกองทัพจริงๆครับผมสหรัฐอเมริกา และเราจะไปต่อกันที่ไทยเลยแล้วกันนะครับ โดยกองทัพไทยนั้นครับผมก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเลย โดยมีแสนยานุภาพอยู่ที่อันดับ 16 ของโลก จากข้อมูลของ Credit-Suisse ระบุว่าไทยมีงบประมาณกลาโหมโดยประมาณ 5,390 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 200,000 ล้านบาท มีกำลังพลทั้งสิ้น 280,000 นาย รถถัง 722 คัน และเครื่องบินรบ 573 ลำ อ้าว เป็นไง เป็นไง งงอะเด้เจ๋งปะล่ะฮะเจ๋งแค่ไหนไม่รู้นะครับผม แต่ว่าไทยเนี่ยได้แซงพี่ใหญ่อย่างเยอรมนี ประเทศผู้ก่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมพญาอินทรีของเรานะครับผมตกไปในอันดับ 18 และไทยยังเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนอีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมจะขอเสริมอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับเรือดำน้ำ ไม่ต้องดราม่านะครับ แค่นำมาเล่าให้ฟังตามข่าวที่ออกมาในช่วงนี้เฉยๆ ใดๆก็คือลำใหญ่เด้อ จากข้อมูลปี 2558 ถึงปี 2561 พบว่า ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียนเพื่อนบ้านของเรานั้น พบว่าเวียดนามมีเรือดำน้ำแล้ว 6 ลำ มาเลเซียมีทั้งหมด 2 ลำ อินโดนีเซียมี 2 ลำ และกำลังจะสั่งเพิ่มอีก 3 ลำ สิงคโปร์ยักษ์ใหญ่มีเรือดำน้ำถึง 2 ลำ จากเดิมที่มีถึง 5 ลำ และกำลังสร้างอีก 1 ลำ โดยพม่าเป็นประเทศล่าสุดที่ได้เรือดำน้ำมาครองแล้ว 1 ลำ และเตรียมเจรจาซื้ออีก 1 ลำ จากดินแดนหมีขาวอย่างรัสเซีย ส่วนประเทศไทยนั้น zero 0 ลำนะจ๊ะ เพราะ กำลังรอส่งมอบจากจีน มีแต่ลาวที่ไร้ทางออกสู่ทะเล และฟิลิปปินส์กับกัมพูชาเท่านั้นที่ยังไม่มี การจัดซื้อเรือดำน้ำเข้าประจำการ ก็เพื่อดูแลความมั่นคงของประเทศ ดูแลผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดยของไทยนั้นมีน่านน้ำทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยถือว่าเป็นเส้นทางคมนาคมหลัก ที่คิดเป็นสัดส่วนของการขนส่งสินค้าทั้งขาเข้าและขาออก 95% โดยในแต่ละปีจะมีเรือผ่านเข้าออกประมาณ 15,000 ลำ ข้อมูลจากปี 2558 ซึ่งก็คิดให้ดีนะครับ ถ้าสมมุติเกิดสงครามแย่งชิงน่านน้ำกันขึ้นมา เรานั้นจะพอมีศักยภาพที่จะป้องกันน่านน้ำของเราได้ขนาดไหน เพราะเรานั้นมีน่านน้ำที่ต้องดูแลถึงสองฝากฝั่งเราจะทำยังไงกันดี นี่แค่สมมุตินะครับ ไม่ต้องดราม่ากันต่อนะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับ EP หน้าจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไร ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Uncle Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ